เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับมาต่อเนื่องในเรื่องของแนวทางการสร้างความปรองดองนะคะผ่านกระบวนการทำงานของคณะกรรมาธิการปรองดองโดยมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นประธานนั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของความเห็นต่างอย่างรุนแรงโดยเฉพาะในประเด็นของการนิรโทษกรรมและการยกเลิกคดีคตสจนเป็นเรื่องยากที่จะใช้เป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การสร้างความปรองดองได้ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินสสบัญชีรายชื่อพรรคมาตุภูมิในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศว่า คนที่จะสร้างความปรองดองหลังจากเกิดความแตกแยกมีเพียงคนเดียวคือคนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นซึ่งหลายสมัยที่ผ่านมาคนที่เข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีหากตั้งใจจริงในการสร้างความปรองดองก็สามารถทำได้แต่ไม่มีใครเริ่มทำอย่างจริงจัง ทั้งนี้การส่งเรื่องให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเรื่องความปรองดองนั้นถือเป็นต้นทางเท่านั้นซึ่งหลังจากนั้นหากสภามีความเห็นอย่างไรรัฐบาลในฐานะฝ่ายบริหารก็ต้องรับหน้าที่นำความเห็นจากที่ประชุมสภาไปดำเนินการ พลเอกสนธิยังกล่าวถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะว่าหากบรรยากาศประเทศดีขึ้นก็อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พันตำรวจโททักษิณจะเดินทางกลับประเทศ ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการออกเดินทางเยือนสาธารณรัฐเกาหลีในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ว่าการทำงานของกรรมาธิการปรองดองถือเป็นขั้นตอนทางเทคนิคเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการปรองดองโดยส่วนตัวมองข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าที่ควรนำเข้ามาหารือในสภาแต่ทุกอย่างต้องวางอยู่บนหลักการของความยุติธรรม
คือวันนี้ดิฉันเองเนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวเรามองว่าเรากำลังคุยกันในเชิงของเทคนิคว่าจะทำอะไรแต่ก็อยากจะให้มาคุยกันในเชิงของหลักการมากกว่าเพราะว่าจริงๆเป้าหมายสุดท้ายทุกแนวทางก็คืออยากเห็นความปรองดองของประเทศนะคะแล้วก็คิดว่าเวทีที่ควรที่จะไปหารือที่ดีที่สุดก็คือเวทีที่อยู่ในรัฐสภาซึ่งรัฐสภาก็เป็นเปรียบเสมือนผู้แทนของประชาชนทุกคนทั่วประเทศที่จะได้มามีการถกเถียงกันแล้วก็รับฟังข้อคิดเห็นของทุกคนและเพื่อที่จะหาแนวทางออกร่วมกันก็ไม่อยากให้ไปถึง ไปถึงปลายทางว่าเราจะทำอย่างไรแต่จริงๆแล้วเราต้องมาคุยกันในเรื่องของหลักก่อนเป้าหมายแล้วก็แนวทางแล้วถึงจะไปถึงวิธีการค่ะ
ท่านนายกมองข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้ายังไงคะ
นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นข้อเสนอแต่ไม่ควรจะเป็นข้อสรุปที่อยู่ข้างนอกควรจะเป็นข้อสรุปที่เข้าไปถกเถียงกันในสภานะคะแล้วก็ได้ใช้เวทีนี้ในการรับฟังความคิดเห็นของทุกคนอย่างกว้างขวางค่ะ
อย่างกรณียกเลิกคดีของคตสต่อนี้ที่ที่มีการดำเนินการ
เช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะที่มองก็คือนั่นคือปลายทางว่าปลายทางจะทำยังไงเราน่าจะคุยกันในหลักการต้นทางก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ให้กระบวนการทุกอย่างเป็นไปอย่างยุติธรรมแล้วก็หาแนวทางที่เป็นทางออกร่วมกันของประเทศเพราะว่าถ้าเราถ้าเราตั้งอยู่บนบนหลักต่างคนต่างตั้งก็เชื่อว่าทางออกไม่มีนะคะแล้วก็อยากให้มองไปข้างหน้าร่วมกันก่อนว่าข้างหน้าร่วมกันเราจะทำงานอย่างไรเราจะไปเราจะให้ประเทศเดินหน้าอย่างไรแล้วค่อยมากลับมาดูในปัญหาปลายทางว่าหลังจากนั้นยังติดอุปสรรคอะไรบ้างที่ค่อยๆแกะเป็นปมๆค่ะซึ่งบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาในการที่พูดคุยกันก็ดิฉันเองก็เห็นด้วยกับการที่ต้องมีเวทีต่างๆที่จะคุยกันแต่เวทีที่สามารถที่จะสรุปได้ก็ยังมองว่าอยากให้เป็นกระบวนการของสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติที่จะมาพูดคุยกันค่ะ
ถือว่ารัฐบาลจะเสนอ
เมื่อถามว่าในส่วนของรัฐบาลจะเสนอแนวทางปรองดองต่อสภาหรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศ สิ่งใดที่เอื้อให้เกิดบรรยากาศการปรองดองก็ยินดีที่จะสนับสนุน
ค่ะใช่ค่ะเพราะดิฉันเองก็คิดว่าการที่เราจะเคลื่อนไหวอะไรก็คือเป็นการขอให้เป็นการแสดงออกโดยความเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วก็เป็นไปอย่างสันติแล้วก็เราใช้เวทีแสดงออก ในในการรวบรวมความคิดเห็นผ่านตัวแทน ของแต่ละจังหวัดหรือตัวแทนของพี่น้องประชาชนไปพูดกันในสภาค่ะ
นายกคะทูลเกล้าทูลเกล้าโผครมเอ้ยไม่ใช่
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้รัฐบาลอย่าบิดเบือนกระบวนการ เพราะสถาบันพระปกเกล้าแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าหากรัฐบาล สภาและคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติ สภาผู้แทนราษฎรใช้เสียงข้างมากหยิบยกข้อเสนอเพียงส่วนหนึ่งหรือนำมาบางประเด็นของผลการวิจัยแนวทางปรองดองของสถาบันพระปกเกล้าไปใช้ จะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งและความไม่ปรองดอง
วันพฤหัส ทางกรรมาธิการของพรรคก็ได้ไปพบกับท่านประธานคณะกรรมาธิการคือพลเอกสนธิ ก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยตัวรายงานซึ่งมีแนวโน้มว่าจะส่งสภาโดยไม่มีการประชุมอีกเนี่ย จริงๆพวกกรรมาธิการหลายคนยังไม่ได้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ตัวร่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็สวนทางกับพระปกเกล้าชัดเจน เพราะว่ามีการไปหยิบยกเอาเรื่องนิรโทษกรรมขึ้นมาแล้วก็อ้างว่ามีกรรมาธิการสนับสนุนจำนวนเท่านั้นเท่านี้คนซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทางพระปกเกล้าแล้วก็คณะผู้วิจัยเขาบอกว่าควรจะทำ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านนายกเรียกร้องให้ทุกฝ่ายปรองดองก็ต้องเริ่มต้นที่กรรมาธิการ ว่าอย่าอย่าบิดเบือนแล้วก็อย่าไปใช้วิธีการซึ่งทางพระปกเกล้าเองเขาบอกแล้วว่า จะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่
ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยแสดงความรู้สึกแปลกใจต่อจุดยืนของนายอภิสิทธิ์ที่เคยยกย่องสถาบันพระปกเกล้าว่าเป็นกลางเที่ยงธรรมโดยมองว่าผู้ที่ออกมาคัดค้านผลวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าล้วนเป็นคนกลุ่มเดิมที่เคยเสพติดอำนาจเผด็จการเป็นปรเป็นปรปักษ์ต่อพันตำรวจโททักษิณ
นอกจากนี้ครับขอเรียกร้องไปยังอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายของสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านเป็นอาจารย์ที่เป็น ที่มีผู้เคารพนับถือมากมายหลากหลายครับแล้วก็ยังมีงานวิชาการปรากฏทั่วไปมากมายหลากหลายครับก็ขอให้ท่าน ปักหลักยืนให้มั่นครับและมีอุดมการณ์ครับ ผลการศึกษาของสถาบันพระปกเกล้าออกมาอย่างไรท่านก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ในส่วนของผมในฐานะผู้แทนราษฎรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยื่นแก้ไขมาตราสองเก้าหนึ่ง ไม่ได้เคยไปแทรกแซงหรือว่าไม่ได้เคยไปออกความเห็นอะไรกับสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านศึกษากันเองผลออกมาอย่างไรท่านว่าไปตามนั้นครับท่านไม่ต้องไปโอนเอียงหรือว่าไปฟังพวกเผด็จการที่ยังเสพติดอำนาจที่มาจากการล้มรัฐบาลอันมาจากเสียงของประชาชนครับ วันนี้ประเทศควรจะก้าวข้ามความเจ็บปวดก้าวข้ามความขัดแย้งไปข้างหน้าได้แล้วนะครับสมาชิกอาเซียนสิบประเทศเขาหัวเราะประเทศไทยครับ ห้าหก ปีมานี้ท่านยังก้าวไม่ข้ามความเจ็บปวดก้าวไม่ข้ามความขัดแย้งนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องต่อเนื่องกันครับสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลศึกษาและพยายามโน้มน้าวให้คนเข้าใจว่า กระบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำความผิดต่อรัฐ ในยุคหลังการปฏิวัติรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า จนกระทั่งเข้าปี ห้าสิบ ที่รู้จักกันดีในนามคตส.ครับว่าการจะเปรียบคตส.เหมือนเป็นตำรวจปลอม ที่อุตส่าห์ไปจับคนร้ายได้ ก็ขออย่าให้สังคมได้สนใจครับเพราะแม้จะเป็นตำรวจปลอมแต่ก็สามารถจับคนร้ายส่งศาลตัดสินลงโทษได้สังคมควรปรบมือให้นั้น คำพูดลักษณะนี้ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ผมแม้จะไม่มีอำนาจวาสนาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบขึ้นทางด่วนเหมือนท่านนะครับ แต่วลีนี้ผมฟังแล้วแปลกใจในวุฒิอารมณ์ของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ว่าท่านพูดได้อย่างไรครับว่าแม้ตำรวจจะปลอมก็คือคตส.เนี่ยนะครับแต่จับส่งจับคนร้ายส่งศาลตัดสินได้นั้น ผมถามประชาชนทั้งประเทศครับว่า แล้วท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่า ตำรวจปลอมของคุณอภิสิทธิ์เหล่านี้จะไม่ใช้หลักฐานปลอม จะไม่ใช้ความคิดปลอมๆหรือจะใช้ของจริงเพียงแค่อคติจริงๆในการพิจารณาคดีของคตส.เท่านั้นครับ
นายองอาจคล้ามไพบูลย์สสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะคณะกรรมาธิการปรองดองแห่งชาติตอบโต้ว่าได้ทำการเรียกร้องไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์และพลเอกสนธิให้ทบทวนร่างรายงานวิจัยการสร้างความปรองดองแห่งชาติของสถาบันพระปกเกล้าก่อนนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากเห็นว่ายังมีเวลาที่จะพิจารณาทบทวนและไม่ควรอ้างว่าการประชุมเสร็จสิ้นแล้ว
ด้วยกับการใช้เสียงข้างมากในกระบวนการของการทำงานทางด้านความปรองดอง นะฮะ เพราะ เพราะการที่ คณะกรรมาธิการเนี่ยอ้างในรายงานและจะใช้เสียงข้างมากนำเสนอต่อสภาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาก็คือว่าในรายงานของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ได้พูดถึง การดำเนินการ นะครับที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันสร้างความ สร้างบรรยากาศแห่งการปรองดองโดยรัฐบาลควรดำเนินการ อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่รัฐบาลควรดำเนินการคือหนึ่งแสดงเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนรวมทั้งมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมที่จะสร้างความปรองปรองดองในชาติโดยเร็ว ประเด็นนี้ผมอยากจะเรียกร้องท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับว่า ขอให้ท่านได้โปรดดำเนินการแสดงเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนรวมทั้งมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมที่จะสร้างความปรองดองในชาติโดยเร็ว ที่ผมเรียกร้องตรงนี้เพราะผมเห็นว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ยังไม่ได้แสดงเจตจำนง นะครับของทางการเมืองอย่างชัดเจนจะเห็นได้ว่า เมื่อมีผู้สื่อข่าวไปสอบถามท่านในเรื่องของความปรองดองสิ่งที่ เราได้ยินจากนายกยิ่งลักษณ์ก็คือการปรองดองเป็นเรื่องของสภา นะครับล่าสุดก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเกาหลีท่านก็พูดเรื่องนี้อีกครับ ท่านบอกการปรองดองเป็นเรื่องของสภา นั่นก็แสดงว่ารัฐบาล ไม่ประสงค์นะครับที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปรองดอง ตรงนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องไปยังท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับว่าการปรองดองไม่ใช่เรื่องของสภานะครับ การปรองดองเป็นเรื่องของทุกภาคส่วน
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาสถาบันพระปกเกล้าได้ทำหนังสือถึงพลเอกสนธิให้ทบทวนการมีมติของคณะกรรมาธิการในประเด็นการให้อภัยผ่านการนิรโทษกรรมและการเสริมสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม